ความคืบหน้ากรณีคนงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย พลัดตกลงไปในหลุมเสาเข็ม บริเวณจุดก่อสร้างสถานีลานหลวง ใกล้ซอยลานหลวง 8 แขวงป้อมปราบ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยตั้งแต่ช่วงค่ำ เจ้าหน้าที่ได้มีการปักเหล็กชีตไพล์เพื่อป้องกันการสไลด์ของหน้าดิน พร้อมติดตั้งระบบค้ำยันเบรซซิ่ง ป้องกันไม่ให้ชีตไพล์พังจากแรงอัดของดิน และใช้รถแบ็คโฮเปิดหน้างาน เพื่อเร่งค้นหาคนงานที่สูญหาย โดยเช้าวันนี้เวลา 7 นาฬิกา ทีมช่างของผู้รับเหมาเริ่มทำเวลเลอร์ที่ความลึก 6 เมตร เพื่อเสริมความมั่นคงของหลุม และเนื่องจากพื้นที่จำกัดค่ะ จึงใช้อุปกรณ์ออเกอร์เจาะเปิดหน้าดินด้านข้าง เพื่อให้ดินสไลด์ออก ช่วยลดแรงกดทับ และเปิดทางในการค้นหาผู้สูญหาย จนถึงขณะนี้ค่ะ ปฏิบัติการยังดำเนินอย่างต่อเนื่อง โดยมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานร่วมประสานงานอย่างใกล้ชิด โดยยังไม่พบร่างผู้ประสบภัยดังกล่าวค่ะ ขอบคุณภาพจากคุณพรพจน์ เรือนิน และคุณอรรถพล ศรีประสงค์ค่ะ ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN